สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนฤดีบรรเทา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนจันทรุ่งเปรตานุสรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ในอนาคตดิฉันมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นคุณครู เพราะดิฉันอยากจะสร้างประเทศของเราด้วยหนึ่งสมองและสองมือของตัวดิฉันเอง ดิฉันจึงหมั่นพัฒนาและฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ เพราะดิฉันเชื่อว่าการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากการเปิดใจพัฒนาตัวเอง ทำไมก็อยากจะใช้แนวคิด Learning by Doing ของจอห์น ดิวอี้ซึ่งเป็นแนวคิดที่เน้นให้ผู้เรียนได้รับการปฏิบัติจริง หากผู้เรียนได้รับการปฏิบัติ เข้าใจในบทเรียนแล้ว ผู้เรียนสามารถนำความรู้นั้นไปต่อยอด และพัฒนาตัวเองได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ มายมีความคิดเห็นว่าเมื่อใดที่มีน้ำตรงนั้นจะต้องมีผิวน้ำและเมื่อมีผิวน้ำเราสามารถสร้างเมืองลอยน้ำขึ้นมาได้ เพราะมนุษย์ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในน้ำได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มายจึงอยากให้ประเทศทุกประเทศของเรานะคะ สามัครสมานสามัคคีกันพัฒนาเมืองลอยน้ำของแต่ละประเทศของตัวเองขึ้นมา และแน่นอนค่ะว่าตัวมายเองมันมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นคุณครู มายจะสร้างสื่อเทคโนโลยีการเรียนการสอนที่สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะมนุษย์ของเราจำเป็นต้องใช้การศึกษาในการดำรงชีวิต หากมนุษย์มีความรู้มีการปรับตัวในการดำรงชีวิตแล้ว มนุษย์จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าการศึกษามีค่าเหมือนชีวิต